สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับติวญี่ปุ่น by Katto นะ คลิปนี้พิเศษมากๆเลย เพราะว่าแคทไม่ได้มาคนเดียวนะคะ คลิปนี้แคทมากับน้องทั้งสองคนเฮ้ เนื่องจากน้องทั้งสองคนเนี่ยคะแนน A-level รอบที่ผ่านมาสูงมากๆเลย ได้ถึง 98 เต็มร้อยเนาะ ก็เลยคิดว่าถ้าทำคลิปขึ้นมาว่าน้องเตรียมตัวในการอ่านหนังสือยังไงบ้างน่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆรุ่นถัดไปหลายๆคนที่ได้ดูคลิปนะคะ อ่ะก็เดี๋ยวให้น้องแนะนำตัวกันก่อน
ชื่อใจเดียวนะคะ อยู่ปีหนึ่งเอกญี่ปุ่นค่ะ ก็เคยเรียนคอร์สมินนะแล้วก็559แล้วก็คอร์สคอมโบกับพี่แคทค่ะ
โอเค
สวัสดีค่ะ ชื่อแก้มค่ะ อยู่ปีหนึ่งเอกญี่ปุ่นนะคะ เคยเรียนคอร์ส A-level กับพี่แคทแล้วก็มีคอร์สไทย N3 ค่ะ
ก็เดี๋ยวจะมาถามคำถาม ซึ่งคำถามหลักๆเลยนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของเตรียมตัวเนาะ เตรียมตัวสอบยังไงบ้างนะคะ แล้วก็เรียนมท.ไปได้เทอมหนึ่งแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็มาสู่คำถามแรกกันก่อนค่ะว่า สอบ A-level เป็นยังไงเนาะ
ก็รู้สึกว่ามีความต่างกับ
อือฮึ
PAT 73ที่เคยทำข้อสอบเก่ามาอยู่ประมาณนึง
อือฮึ
เพราะว่า
อือฮึ
ตอนนั้นก็จะเป็น100ข้อ3ชั่วโมง แต่ว่าพอเป็น A-level เนี่ยก็คือเป็น50ข้อ1ชั่วโมงครึ่งค่ะ
แล้วมีความยากง่ายยังไงบ้างคะว่าไงบ้าง
ส่วนตัวคิดว่ามันง่ายขึ้นอยู่ค่ะ เพราะว่ามีการตัดบาง part ออกอย่างเช่น part วัฒนธรรมที่มันจะออกกว้างมากๆอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้ก็คือตัดออกไปเลย แล้วก็พอจำนวนข้อน้อยลงอะค่ะมันก็ทำให้เราโฟกัสกับมันได้มากขึ้น
น้องแบ่งเวลาในการทำข้อสอบยังไงบ้างคะ
ส่วนตัวก็จะทำเรียงข้อเลยค่ะก็คือทำไวยากรณ์ก่อนแต่ก็คือตรงไวยากรณ์ต้องรีบทำให้เสร็จเร็วๆค่ะเพราะว่าหลังจากนั้นมันก็จะมี
อือฮึ
part แบบ การสนทนาแล้วก็มี part ดาวแล้วก็มีเรียงประโยคแล้วก็สุดท้ายเป็นการอ่านค่ะเราต้องเผื่อเวลาให้การอ่านเยอะๆค่ะ
น้องแก้มเนี่ยจะทำเรียงข้อไปเลย แต่ว่าจะเน้นทำในส่วนของไวยากรณ์ให้เร็วนะคะ เพราะว่าจะได้เหลือเวลาในการทำส่วนของการอ่านให้ได้เยอะที่สุดค่ะ แล้วของน้องเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะของหนูการแบ่งเวลานะคะพวก part ไวยากรณ์ part ดาว part conver ก็คือจะให้ไม่เกินชั่วโมงหนึ่งแล้วก็ ที่เหลือเนี่ยเราจะไปเน้นในส่วนของการอ่านเพราะว่าบางทีอ่านรอบเดียวเนี่ยมันยังไม่เข้าใจทั้งหมดแต่ว่าพอได้ไปทำจริงๆแล้วสุดท้ายก็เหลือประมาณเวลาประมาณ10-20นาทีให้ได้ทวนค่ะรู้สึกว่า เวลาที่ได้ทวนอ่ะเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเพราะว่า บางทีเราอ่านรอบเดียวเนี่ยมันอาจจะได้เข้าใจไม่หมด100%ใช่ค่ะ
น้องก็มีการเปลี่ยนคำตอบอะไรด้วยเนาะ
ใช่ค่ะก็มีการเปลี่ยนคำตอบด้วย
ใช่
บางทีคำตอบแรกของตัวเองอาจจะไม่ถูกก็ได้
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ ก็ ถัดมา คำถามถัดมานะคะ จะเป็นในส่วนของว่า เตรียมตัวตั้งแต่เมื่อไหร่เนาะก็แล้วก็เตรียมตัวยังไงบ้าง ของน้อง น้องใจเดียวก่อนแล้วกัน น้องใจเดียวเนี่ยเตรียมตัวตั้งแต่ตอนม.5 เลยนะ ก็คือผูกพันมากเลย
ใช่ค่ะ
เพราะว่า
ใช่เพราะว่า
มีได้ตรวจลายมือของน้องใจเดียว <laughs> ตั้งแต่เรียนมินนาด้วยกัน แล้วก็ A-level
ใช่จำได้ว่าตอนนั้นคุยกับพี่แคทบ่อยมากเพราะว่าต้องส่งการบ้านกันตลอดเวลา
ก่อนจะเป็น N3 ส่งการบ้านก็คือน้องใจเดียวเริ่มเตรียมตัวตั้งแต่ตอนม.5 เลยเนาะก็เหมือนตอนนั้นรู้ว่าแบบเออฉันอยากเรียนญี่ปุ่นใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ก็เลยไปหาคอร์สแบบ ภาษาญี่ปุ่นแล้วก็อยากได้แบบพี่ที่จบจากมอทอด้วยก็ไปเจอพี่แคทตอนนั้นก็เลยลองลงดูใช่ใช่
ขอบคุณมากที่เลือกพี่ค่ะโอเคก็อย่างน้องใจเดียวเตรียมตัวค่อนข้างไวเลยนะคะแล้วก็เป็นยังไงบ้างของน้อง
ก็สำหรับหนูจะเตรียมตัวจริงจังตอนขึ้นม.6
ค่ะ
ค่ะเพราะว่าตอนม.4 ม.5 ก็เรียนตามปกติเลยค่ะเรียนศิลป์ญี่ปุ่นแบบว่าอ่านมินาโนะฮิฮงโกะแล้วก็พอม.6
อืม อืม
แล้วก็มาทวนอีกทีค่ะแบบทวนมินาโนะแล้วก็ท่องศัพท์ค่ะเป็น N4 N5 ค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็มีไปลงคอร์สกับพี่แคทค่ะเป็นคอร์ส A-level เพื่อแบบว่าเราจะได้เข้าใจไวยากรณ์มากขึ้นค่ะ
แล้วเป็นยังไงบ้างคอร์ส A-level มีส่วนไหนที่แบบว่าชอบไหมคะ
เอาจริงส่วนที่ชอบสำหรับหนูคือ
อืม
จริงๆเคยบอกพี่แคทไปแล้วคือชอบเสียงพี่แคทเพราะ มันฟังง่ายแล้วก็ชอบที่พี่แคทแบบว่าเรียงแบบจะมีไกด์ให้ว่าเออบทแบ่งเป็นบทเป็นบทแล้วก็อันนี้เป็นคันจิอะไรอย่างนี้มันทำให้แบบแบ่งได้ว่าเออวันนี้เราอ่านเราจะเรียนอันนี้นะแล้วก็ เรียงตามแบบลำดับได้ดีค่ะใช่
ชอบตรงที่แบบมีการแบ่งประเภทของไวยากรณ์ที่แบบคล้ายๆกันแล้วคนมักจะสับสนแบบใช้ผิดอะค่ะมาไว้อยู่ด้วยกันทำให้เรารู้ความแตกต่างค่ะแล้วก็ชอบตรงคันจิด้วยค่ะที่แบบว่าจะมีแตกศัพท์ออกมาให้เยอะทำให้เราแบบรู้คำศัพท์เพิ่มด้วยค่ะ
โอเคก็อย่าง ถ้าสมมติว่าใครเพิ่งได้มาดูนะคะ ก็อาจจะสงสัยว่าในคอร์สสอนอะไรบ้างนะ ในคอร์สก็จะสอนสรุปเนื้อหานะคะ สรุปเนื้อหาทั้งหมดเลย ไวยากรณ์ที่คล้ายๆกันอะไรอย่างนี้ก็จะใส่มารวมกันด้วย แล้วก็มีพาทำข้อสอบแทรกระหว่างบทจำนวนมาก แล้วก็มีหลังจากเรียนจบแล้วมีทำข้อสอบเก่าเพิ่มอีกเยอะแยะมากมายนะคะ แล้วก็มีดูคันจิด้วย 200 ตัว ก็จะเป็นการผูกเรื่องราวจากตัวอักษรว่าวิธีจำควรจะจำยังไงดี จะได้แบบไม่ต้องขัดเยอะประมาณนี้นะคะ
ใช่ค่ะตรงนี้ก็ชอบค่ะแบบเป็นวิธีจำคันจิแบบแปลกๆแต่ว่ามันทำให้เราจำ
<laughs>
ใช่
ได้
แปลกๆแต่ก็อาจจะจำได้อะไรอย่างงี้
จำไม่ลืม
ในส่วนของคะแนนของน้องนะคะ ที่สูงมากๆ 98 ก็ทำให้แบบมีหลายๆคนนะรุ่นน้องนะคะ เขาอยากรู้แล้วเขาก็ลิสต์คำถามมาจำนวนมากเลย อยากจะถามน้องว่า อยากรู้แผนการอ่านหนังสือในแต่ละวันของพี่ๆค่ะ แล้วก็มีคำถามว่าแบบท่องศัพท์ยังไงนะ มีการเทคนิคการทำ reading หรือว่าอะไรยังไงเนาะ แล้วก็ทำโจทย์เยอะไหมนะคะ อะไรที่สำคัญหรือว่ามีอะไรที่อยากแนะนำไหม อันนี้ก็จะเป็นคำถามจากน้องๆนะคะ โอเค
คำถามแรกเป็นแผนใช่ไหมคะ
ว่าไงบ้าง
แผนการอ่านค่ะ
แผนในการอ่าน
แผนการอ่านจริงๆก็ อย่างที่บอกว่าคือมันไม่ได้มีแค่วิชาญี่ปุ่นเนาะแบบวันหนึ่งเราก็ต้องอ่านแบบเช่นอังกฤษสังคมไทยด้วยอะไรเงี้ยก็จะแบ่งว่าเออวันนี้เราจะอ่านวิชาอะไรบ้างเช่นแบบ
ใช่ค่ะ
หนูเรียนคอร์สด้วยเนาะหนูก็จะเขียนในจะเป็นแบบปฏิทินว่าวันนี้เราจะเรียนบทที่เท่าไหร่แล้วก็วันนี้เราจะทำข้อสอบของปีนี้นะแล้วก็เรียนภาษาอังกฤษเพิ่มหรือว่าอะไรประมาณนี้ค่ะแบบว่าวันหนึ่งไม่ได้เรียนแค่ภาษาญี่ปุ่นใช่ค่ะ
สิ่งที่สำคัญเลยก็คือของน้องเจเดียวก็จะมีการทำเป็นปฏิทินนะคะ ปฏิทินการอ่านว่าวันนี้เราอ่านอันนี้อันนี้อันนี้เนาะจะทำให้เหมือนโฟกัสได้ใช่ไหม
ใช่ทำตามแผนให้จบภายในเวลาเพราะว่าเวลามันมีจำกัด
ใช่ทำตามแผน ถ้าใครดูคลิปอยู่อะค่ะ ลองดูก็ได้ว่าเรามีแผนที่จะต้องอ่านอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ลอง list ลองหาจำนวนวันเนาะ แล้ว list ว่าเนี่ย ตรงนี้นะวันนี้ฉันต้องอ่านประมาณนี้นะคะ ถ้าหารจำนวนวันออกมาจะรู้เลยว่าวันเนี้ยจะต้องอ่านถึงตรงไหนประมาณนี้อ่ะแล้วของน้องอะค่ะ
ของหนูก็คล้ายๆกันเลยค่ะก็คือมีตารางให้อ่านแต่ว่าจะเป็นคนที่อ่านทีเดียวเยอะๆไม่ได้ค่ะต้องแบบทีละนิดก็คือเราจะอ่านทุกวันเน้นความสม่ำเสมอมากกว่าแบบวันละแค่ประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมงแล้วก็มีวิชาอื่นด้วยเหมือนกันค่ะอ่านทุกวิชาแบบเท่ากันเลยแต่ภาษาญี่ปุ่นนี่จะเน้นตรงที่ท่องศัพท์เยอะกว่ามากๆเลยค่ะท่องศัพท์ทุกวัน
การท่องศัพท์แล้วท่องศัพท์ยังไงบ้างแบบมีวิธีการท่องไหมคะ
ของหนูก็คืออ่านแล้วก็พูดออกเสียงออกมาค่ะแบบหลายๆรอบแบบภาษาญี่ปุ่นแล้วก็ภาษาไทยแล้วหลังจากอ่านแบบนั้นแล้วใช่ไหมคะถ้ามันยังมีคำที่เรายังลืมอีกเนี่ยก็เอามาจดไว้ค่ะแล้วเราก็มาอ่านทวนตรงที่เราจดไว้ค่ะว่าแบบเราลืมคำศัพท์ไหนบ้างแล้วคือแบบหนูมีสมุดเป็นสมุดจดศัพท์อะค่ะไว้จับว่าแบบเราลืมคำไหนเยอะแล้วก็จะอ่านคำนั้นแล้วตอนนี้มันก็คือจะจำได้แล้วค่ะ
ค่ะ อ่าฮะ อ่าฮะ อืม อืมอืมอืม อืม อ๋ออันนี้ไอเดียนี้ก็ดีมากเลยนะคะ เป็นแบบว่าเหมือนอ่านออกเสียงใช่ไหม เราได้ฟังเสียงตัวเองด้วยนะคะ จะทำให้จำได้มากขึ้นมากกว่าเราอ่านในใจเนาะสำหรับบางคนนะคะ ลองเอาไปประยุกต์ใช้ได้ แล้วของน้องนะคะ เป็นยังไงบ้าง ตอนท่องศัพท์
คือ ต้องบอกก่อนว่าช่วงม.6 อ่ะเป็นช่วงที่แบบกิจกรรมเยอะแล้วก็งานเยอะมาก
อืม
ก็เลยแบบไม่ค่อยมีเวลาแบบทั้งอ่านหนังสือจำคำศัพท์ส่วนมากก็จะไปจำคำศัพท์ในช่วงที่แบบ ขึ้นรถเมล์ไปโรงเรียนหรือว่าตอนกลับบ้านอะไรเงี้ยค่ะก็เลยต้องการอะไรที่มันแบบสะดวก
อืมอืม อืม
ตอนนั้นหนูก็เลยใช้เป็น Quizlet ค่ะจริงๆตอนแรกจะใช้เป็นแบบ
อืม
flashcard กระดาษแต่ว่าคือมันไม่ค่อยสะดวกที่จะพกพาไปทุกที่
อ่า
ใช่
ก็เลย
ใช่
ลองเปลี่ยนมาใช้ Quizlet รู้สึกว่าสะดวกมากๆใช่
ใช่ใช่ Quizlet นี่เป็นแอปที่ดีมากๆเลยนะคะ อยู่ในมือถือของเราเนี่ยแหละ ถ้าสมมติว่าใครดูคลิปอยู่นะก็ลอง search ได้เลยแอปพลิเคชันเนาะแล้วพิมพ์คำว่า QUIZLET นะคะ ปกติแล้วใครสมัครเรียนด้วยกันนะ ก็จะแนะนำตลอดเลยว่าแอปเนี้ยอยากให้ใช้ในระหว่างที่จำศัพท์ด้วย เพราะว่าเหมือนถ้าเราจำศัพท์คำไหนไม่ได้ใช่ไหม เรา เมมเราบันทึกไว้ใน Quizlet นะคะ มันเป็น flashcard ออนไลน์ แล้วก็เอามาพลิกระหว่างที่เดินทาง ระหว่างเดินทาง ระหว่างกินข้าวเที่ยงอะไรอย่างนี้ก็คือได้หมดเลย คือทุกเวลาเราสามารถเรียนรู้ได้ แล้วเรียนรู้แบบสนุกด้วย เพราะว่ามันเหมือนเป็นการเล่นเกมใช่ไหม
แอปฟรีด้วยค่ะ
ใช่ แอปฟรีด้วยที่สำคัญนะคะ โหลดเลย
มันก็เป็นแหล่งคำศัพท์ด้วยค่ะเพราะมีคนทำไว้เราไม่ต้องมานั่งทำเองแบบ
อืม อืม
เขารวบรวมมาให้เลยค่ะ
ใช่สำหรับบางอย่างเนาะมีเป็นคลังคำศัพท์ไว้ให้ด้วยนะคะ แต่ว่าในเบื้องต้นก็อยากให้น้องลองทำเองก่อนด้วยนะคะ <laughs>
อืม
ลองทำดูด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
โอเคทำมาเทคนิคการทำ reading มีน้องสงสัยค่ะ เทคนิคการทำ reading
เทคนิคของเรานะคะก็คืออ่านโจทย์ก่อนแล้วค่อยไปอ่าน
อืม
ตัวบทความค่ะเราอ่านทั้งโจทย์ทั้ง
อืม
choice เลยค่ะจะได้รู้ว่าแบบมันเป็นบทความประมาณไหนแล้วหลังจากนั้นก็ไปอ่านบทความแล้วก็
อืมอืม
ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้อ่านให้เร็วหน่อยค่ะเพราะว่าเราควรจะอ่านทั้งบทความเพราะแบบมันค่อนข้างจะถามละเอียดแล้วบางทีมันจะมีจุดเล็กๆน้อยๆที่แบบเขาบอกอย่างเงี้ยค่ะ แล้วที่สำคัญก็คือถ้าแบบมันมีโจทย์ที่ถามว่าข้อไหนถูกข้อไหนผิดอ่ะให้แบบว่าติ๊กถูกไว้หรือว่ากากบาทไว้
ใช่ใช่
อืม
ค่ะเราจะได้ไม่ลืมว่าข้อเนี้ยต้องตอบข้อที่ผิดนะ
อ่ะแล้วของน้องอ่ะเป็นยังไงบ้างคะ
จริงๆของหนูก็คล้ายๆแก้มเลยเพราะว่าการที่เราได้ สแกนคำถามสแกนคำตอบดูว่าแบบเออมันมีอะไรได้อะไรบ้างทำให้เราได้รู้ว่าแบบ
อืม อืม อืม
โจทย์มันมีเนื้อหาประมาณไหนอะไรเงี้ยค่ะ
อืม โอเค
ใช่แล้วก็ ส่วนใหญ่จะเน้นฝึก ทำข้อสอบอ่านทั้งแบบจาก JLPT แล้วก็จาก
อืม
PAT 7.3เลยค่ะใช่
โอเคค่ะ ก็ จริงๆแล้วเนี่ย A-level นะคะ ในส่วนของที่น้องทั้งสองคนให้ความเห็นน่ะรู้สึกว่าง่ายกว่า PAT 7.3 ดังนั้นเนี่ยอะไรที่มันง่ายกว่าค่ะ สิ่งที่มันยากกว่าสามารถฝึกทำได้นะคะ เพราะว่าพอเราไปเจอของจริงแล้วมันง่ายกว่าเราจะทำได้ไงก็ดังนั้นเนี่ย
อืม
ให้ลองทำไปเลย PAT 7.3 นะคะ ข้อสอบเก่า PAT 7.3 เนี่ยมันฝึกทำได้อยู่แล้วนะคะ ไปสนามจริงมันก็จะแบบสบายใช่ไหม มันจะสบายมากขึ้นนะคะ คำถามถัดมานะคะที่น้องอยากรู้เนาะก็คือว่า สิ่งที่อยากแนะนำให้ผมได้คะแนนดีคืออะไรนะคะ ก็ตอนนั้นน่ะก่อนที่จะมาอัดวิดีโอเราก็คุยกันคร่าวๆเนาะซึ่งน้องทั้งสองคนมีความเห็นตรงกันเลยก็คืออย่างแรกจะเป็นเรื่องของคำศัพท์นะคะแล้วก็เรื่องของอีกเรื่องหนึ่งคืออะไรนะทำข้อสอบ
ใช่ค่ะ ข้อสอบเก่า
ข้อสอบเก่า
เก่า
ใช่ค่ะ
ทำข้อสอบเก่านะคะอ่ะเป็นยังไงคำศัพท์มันทำไมคะ
คือรู้สึกว่าคำศัพท์คือสำคัญมากเหมือนแบบเวลาเราไปอ่าน
อือฮึ อืม
reading เนี้ยแล้ว อย่างน้อยถ้าเกิดเรารู้คำศัพท์อะเราก็จะรู้ว่าแบบเออมันพูดถึงเรื่องอะไรอะไรเงี้ยใช่ค่ะ
อืม อืม ดังนั้นนะคะโหลด Quizlet มาเลยนะคะ <laughs> ก็โหลดแล้วก็คำไหนไม่ได้เนาะใส่เข้าไปเลยแล้วก็มาท่องย้ำว่านะคะแล้วก็ข้อสอบเก่าก็เช่นเดียวกันซึ่งน้องแก้มเนี่ยบอกมาว่าทำข้อสอบเก่าเยอะขนาดไหนนะคะ
ก็คือทำทุกปีที่แบบมันมีในเน็ตอะค่ะแบบไป search ดู
อืมอืม อืม
ว่าแบบมี
อืม
ข้อสอบกลับปีไหนบ้างที่มีเฉลยนะคะ
อืม อืม
ก็คือก็ทำทุกอันเลยที่มี
อือฮะก็นอกจากว่าน้องเนี่ยจะเรียนด้วยกัน50ชั่วโมงไปแล้วนะคะยังจะทำข้อสอบเก่าทุกปีที่หาในเน็ตได้ด้วยนะคะหรือว่าจริงๆแล้วถ้าสมมุติว่าน้องที่ดูในคลิปอยู่เนาะน้อง ไม่อยากหาในเน็ตหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีหนังสือรวมข้อสอบเลยค่ะเดี๋ยวจะ ขึ้นรูปให้ดูเนาะว่าอาจจะไปตามหนังสือเล่มนี้แล้วก็ซื้อทำเอาก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ
ไม่ใช่ว่าแบบเราจะฝึกจากแค่ PAT 7.3รู้สึกว่า JLPT อะไรเงี้ยก็สำคัญเพราะว่ามันก็ ค่อนข้าง relate กันเนื้อหาคล้ายๆกันอะไรเงี้
ใช่ค่ะ
ใช่จริงๆแล้วเอามาทำได้หมดเลยนะคะ
ยค่ะ ใช่
แบบ reading N4 อะไรเงี้ยช่วยได้เหมือนกัน
แล้วก็อีกเล่มนึงนะคะที่อยากจะแนะนำมากๆเลยสำหรับคนที่อยากจะฝึกทำโจทย์เยอะๆนะนอกจากเล่มรวมโจทย์แล้วก็จะมีเล่ม300คำถามนะคะซึ่งเล่ม300คำถามเนี่ย ก็จะมีข้อสอบ3ฉบับนะคะแบ่งเป็นฉบับละ100แล้วก็อยากจะบอกว่าเฉลยละเอียดมากๆนะคะเฉลยดีมากๆดังนั้นเนี่ยถ้าใครอยากจะฝึก เริ่มทำโจทย์ตะลุยโจทย์เนี่ยอาจจะเริ่มจาก300คำถามก่อนแล้วก็อาจจะค่อยไปเริ่มที่ข้อสอบเก่าก็ได้เช่นเดียวกันเพราะเล่ม300คำถามอ่ะมีเฉลยละเอียดดังนั้นเนี่ยฝึกจากอะไรที่ มันเต็มที่ให้อยู่แล้วอะค่ะมีเฉลยให้อยู่แล้วอย่างละเอียดเนี่ยจะดีมากๆเลยนะคะจะเป็นประโยชน์มากๆโอเค ประมาณนี้
อืม
คำถามถัดมานะคะก็คือว่า มีจุดไหนที่ทำให้เลือก Admission ธรรมศาสตร์เป็นอันดับหนึ่งแบบว่าชอบมากๆรู้สึกประทับใจต้องเข้าที่นี่
ก็คือด้วยความที่หนูเคยมาเข้าค่ายที่นี่เนาะเป็นค่ายของมหาลัยนี่แหละค่ะ
อือฮึ อือฮึ
เรารู้สึกว่าแบบ มอมันใหญ่แล้วมอมันก็สวยก็เลยแบบเออตอนนั้นก็คิดอยู่ในใจแล้วว่าเออหรือว่าเราจะเข้าที่นี่ดีจนแบบเราไปศึกษาเพิ่มเติมก็ รู้สึกว่าที่มอมี สิ่งอำนวยความสะดวกเยอะมี อาจารย์ก็โอเคแล้วก็ กิจกรรมเยอะด้วยค่ะใช่
ก็มหาลัยเนี่ยกว้างมากจริงๆนะคะจริงๆแล้วเรียนมา4ปีแล้วยังเดินไม่ทั่วธรรมศาสตร์เลยค่ะ <laughs> อ่าก็ถัดมาค่ะทำไมถึงเลือกแอดธรรมศาสตร์เป็นอันดับหนึ่งเลยค่ะ
ของหนูก็คือหลักๆก็คืออ่านรีวิวจากอินเทอร์เน็ตค่ะแล้วก็มีอ่านหลักสูตรแล้วก็ได้ยินมาว่าแบบมีทุนไปแลกเปลี่ยนญี่ปุ่นค่อนข้างเยอะค่ะ
อือฮึ
อีกอย่างหนึ่งก็คือก็เคยมามอครั้งหนึ่งก็รู้สึกว่าเป็นมอที่แบบมีอะไรครบครันในมอค่ะ
อืมโอเคค่ะ
ค่ะอยากพูดเรื่องกิจกรรมนิดนึงก็คือจริงๆแบบใครเป็นสายกิจกรรมเนี่ยรู้สึกว่าค่อนข้างเหมาะแต่ว่าจริงๆถ้าเกิดเราไม่ชอบกิจกรรมก็ไม่เข้าร่วมก็ได้เพราะว่าเขาไม่บังคับ
อือฮึ ใช่ใช่
อย่างกิจกรรมที่เคยเข้าร่วมก็จะมีเป็นพาคนญี่ปุ่นทัวร์มหาลัยแล้วก็ มีคุยแลกเปลี่ยนกับคนญี่ปุ่นผ่านซูมแล้วก็มีเป็นคู่ iMate เป็นฝึกเขียนอีเมลหาคนญี่ปุ่นค่ะ
อืม
ใช่
ใช่ ก็กิจกรรมเยอะมากๆเลยนะคะแต่ว่าถ้าใครไม่เข้าร่วมอะไรก็ ไม่ได้เป็นอะไรนะคะสามารถเลือกได้เนาะว่าจะเข้าร่วมหรือไม่เข้าร่วมนะคะ
เข้าหนูเข้าแค่ iMate ค่ะ
อ๋อเข้าไอเมเป็นยังไงบ้างได้
รู้สึกว่าแบบตัวเองเขียนภาษาญี่ปุ่นได้ดีขึ้นมากเลยค่ะเพราะมันบังคับว่าแบบเราจะต้องเขียนตอบเขาอะไรแบบเนี้ยก็ทำให้เราการเขียนดีขึ้นค่ะ
เพื่อน อืม อืมอืม อืม
ใช่ได้ฝึกเขียนเป็นอีเมลด้วยเพราะว่าปกติเราอาจจะแบบพิมพ์คุยกันแค่ในไลน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่
ใช่
แล้วเหมือนน้องได้พาคนญี่ปุ่นทัวร์มหาลัยด้วยปะคะอันนั้นเป็นโครงการอะไรเอ่ย
ใช่ค่ะ นั่นคือเป็นโครงการที่อาจารย์ประชาสัมพันธ์มาค่ะก็คือจะเป็น
อ๋อ
คนญี่ปุ่นจากมทเหมือนกันแต่ว่าเป็นท่าพระจันทร์เขาอยากจะมาทัวร์ที่มทรังสิตก็จะจัดทริปทัวร์ให้เขาหนึ่งวันว่าเออไปที่ไหนของมทรังสิตบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะใช่
อ๋อค่ะ อ๋อ เป็นกิจกรรมที่มีเรื่อยๆไหมคะดูได้จากไหนบ้างถ้าสมมติว่าน้องๆที่เข้ามาในอนาคตเขาแบบว่าอยากจะดูเขาต้องตามทางไหน
จริงๆอาจารย์จะคอยประชาสัมพันธ์ให้ตลอดอยู่แล้วค่ะใช่ติดตามผ่านอาจารย์ได้เลย
อ๋อโอเค โอเคค่ะมีคุยกันคร่าวๆว่าจุดที่ชอบอีกหนึ่งจุดของน้องเนี่ยก็คือว่าธรรมศาสตร์มีทุนเยอะมากเลยไม่ว่าจะเป็นทุนที่ให้ในธรรมศาสตร์นะคะแล้วก็ทุนแลกเปลี่ยนด้วยไหนขอรายละเอียดหน่อยค่ะว่ามียังไงบ้างคะ
ค่ะคือส่วนตัวหนูได้เป็นทุนโตโยต้านะคะปีละ80,000
อืม
ให้จนจบ4 ปีก็คือจริงๆทุนจะเข้ามาเรื่อยๆอยู่แล้วทั้งทุนของมอแล้วก็ทุนจากบริษัทญี่ปุ่น ก็จะเจาะจงมาที่คณะเราเลยสาขาเราเลยเป็นเอกญี่ปุ่นใช่ค่ะ
อืม เป็นมันเป็นทุนเรียนดีปะคะหรือว่าไปขอยังไงบ้างมีเงื่อนไขอะไรยังไงไหมถ้าสมมติว่ามีใครสนใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆตอนที่สัมภาษณ์นะคะเขาก็จะถามถึงความจำเป็นในการขอทุนว่าเรามีความจำเป็นมากน้อยแค่ไหน
อืม
แล้วก็ถามถึงแบบ mindset ของเราถามเหมือนตอนสัมภาษณ์งานเลยว่า
อืม
เรามีเป้าหมายยังไงเราแบบ จะช่วยเหลือสังคมยังไงอะไรอย่างนี้ค่ะใช่
อืม อืมโอเคแล้วเขาก็จะให้ทุนมาเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็อีกจุดหนึ่งเลยก็คือทุนแลกเปลี่ยนที่ไปญี่ปุ่นนะมีเยอะมากๆเลยอันนี้แคทเคยพูดอยู่ในคลิป Q&A 9 ข้อเกี่ยวกับธรรมศาสตร์เอกญี่ปุ่นนะคะถ้าใครยังไม่เคยดูก็เข้าไปดูได้เนาะคร่าวๆก็คือว่าทุนในธรรมศาสตร์นะคะที่ทำสัมพันธ์กับญี่ปุ่นนะมีเยอะมากๆเลยถ้าสมมุติว่าใครได้เข้าเอกญี่ปุ่นแล้วนะก็ สามารถเลือกได้เลยว่าอยากไปที่ไหนที่เขาทำสัมพันธ์เอาไว้นะคะมีพอสำหรับทุกคนเลยแค่เลือกว่าจะไปหรือไม่ไปเท่านั้นเองนะคะ โอเคค่ะมาเข้าสู่คำถามสุดท้ายแล้วนะคะก็คือว่าน้องตั้งแต่ admission มาจนถึงตอนนี้เนี่ยน้องเรียนไปธรรมศาสตร์เอกญี่ปุ่นมาได้เทอมนึงแล้วมีจุดที่ชอบหรือว่ามีจุดที่ไม่ชอบยังไงบ้างนะคะแล้วก็เรียนตัวภาษาญี่ปุ่นมาแล้วเป็นยังไงแล้วก็วิชาศึกษาทั่วไปของมหาลัยเป็นยังไงบ้างนะคะ
ค่ะคือต้องบอกก่อนว่าหนูกับแก้มสอบเข้ามาแบบมีพื้นนะคะซึ่งถ้าเราสอบเข้ามาแบบมีพื้นเนี่ยทางมหาลัยก็จะให้สอบวัดระดับภาษาญี่ปุ่นของทางมหาลัยหรือที่เรียกว่าสอบ PT นะคะถ้าเราสอบผ่านเนี่ยเราก็จะได้การ ยกเว้นรายวิชาพื้นฐานนั้นไป ก็เลยตอนเทอมหนึ่งเนี่ยหนูก็จะเรียนอยู่แค่ตัวเดียวเป็นวิชาฟังพูด JP 241ค่ะ
ค่ะ
ใช่
ก็คือว่าPT เนี่ยถ้าสมมุติว่าสอบแล้วอะค่ะบางตัวที่มันง่ายๆก็ไม่ต้องเรียนใช่ไหมถ้าสมมุติว่าสอบผ่านนะคะดังนั้นเนี่ยในเฉพาะเทอมหนึ่งเนี่ยจะเรียนญี่ปุ่นน้อยแต่ว่าเทอมสองเทอมถัดไปเนี่ยมันก็จะเรียนเยอะนั่นแหละก็เรียนเยอะเป็นปกตินะคะ แล้วตัวมหาลัยล่ะเป็นยังไงบ้างมีความประทับใจตรงไหนไหมหรือว่ามีส่วนที่ไม่ชอบอะไรไหมนะคะ
วิชาศึกษาทั่วไปใช่ไหมคะ
ใช่ตัวของมหาลัยใช่
ของหนูรู้สึกว่าวิชามีให้เลือกหลากหลายมาก
อือหือ
ที่ได้เรียนมาก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกธุรกิจมีเกี่ยวกับอาหารเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์แล้วก็เป็นศิลปะค่ะ
อืม
ที่ประทับใจก็จะอาจจะเป็นวิชาธุรกิจ TU 109รู้สึกว่า คือจริงๆแอบสนใจเรื่องธุรกิจมาอยู่นิดหน่อยก็เลยแบบลองลงดูแล้วก็รู้สึกว่าได้รู้ insight ของธุรกิจเยอะมากแล้วก็บางทีอาจารย์ก็จะ เชิญ guest มาแบบพูดถึงเรื่องธุรกิจของเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืมโอเคก็นอกจากตัวญี่ปุ่นแล้วก็มีตัว ของมหาลัยด้วยที่รู้สึกว่ามีความประทับใจเนาะแล้วถัดมาของน้องนะคะเป็นยังไงบ้างคะ
ของหนูก็คือมีเรียนญี่ปุ่นฟังพูดตัวเดียวเหมือนกันเลยค่ะ ส่วนศึกษาทั่วไปหนูก็จะลงเป็นพวกแบบวิชาดูหนังวิชาแนวศิลปะแล้วก็มีวิชาอาหารเหมือนเพื่อนเลยค่ะ
อืม อืม
ส่วนวิชาญี่ปุ่นนะคะก็ค่อนข้างประทับใจเพราะว่ามันเป็น sec เล็กๆแบบทุกคนอบอุ่นแล้วก็ แบบว่าเราได้คุยกันเป็นภาษาญี่ปุ่นค่อนข้างเยอะเพราะว่าอาจารย์ก็เป็นอาจารย์คนญี่ปุ่นค่ะ
อืม อืม แล้วเห็นว่ามีได้ role play อะไรตลอดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นแบบ
คะ
role play ต้องแบบคิดบทว่าแบบเราจะ role play ยังไงใช่ค่ะ
ใช่ ก็เลยได้พูดภาษาญี่ปุ่นทั้งกับเพื่อนทั้งแล้วก็อาจารย์ทุกคาบเลยใช่
อืม อ่ะก็เข้าสู่ช่วงสุดท้ายแล้วนะคะว่าน้องมีอะไรอยากฝากถึงน้องๆที่กำลังดูคลิปอยู่ไหมว่าไงบ้างคะ
ค่ะก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่กำลังเตรียมสอบเข้านะคะขอให้เข้าคณะมหาลัยที่อยากได้กันทุกคนเลยค่ะสำหรับใครที่เรียนภาษาญี่ปุ่นนะคะก็อยากให้แบบว่าค่อยเป็นค่อยไปค่ะและก็พยายามก็ไม่ต้องกดดันตัวเองมากนะคะ
ที่ ก็พยายามสม่ำเสมอเนาะแต่ว่าไม่ต้องกดดันตัวเองจนเกินไปนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ก็อยากฝากถึงสำหรับใครที่แบบอาจจะมีเป้าหมายแล้วว่าเราอยากเข้าคณะอะไรมหาลัยอะไรอะไรเงี้ยก็อยากให้เริ่มเตรียมตัวตั้งแต่เนิ่นๆเพราะว่าเราจะได้มีเวลาทบทวนบทเรียนด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ไม่อยากให้กดดันตัวเองมากจนเกินไปอยากให้มีเวลาพักบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะก็เป็นกำลัง
อืม อืม อืม
ใช่
ใจให้ทุกคนค่ะ
อืม พยายามสม่ำเสมอนะคะถ้ารู้ตัวเร็วเนี่ยก็ดีเหมือนกันจะได้เตรียมตัวเร็วเนาะถ้าสมมติว่าอยากปรึกษาเรื่องการเรียนหรือว่ามีคำถามข้อสงสัยตรงไหนนะคะก็ทักมาที่ inbox ติวญี่ปุ่น by Katto ได้นะคะสุดท้ายนี้สิ่งที่อยากจะฝากนะคะก็คือว่า เราเรียนภาษาญี่ปุ่นเนาะเป็นภาษาที่3นะคะการที่เกิดข้อผิดพลาดอ่ะมันเป็นเรื่องปกติมากๆเลยเนาะเพราะว่ามันไม่ใช่ภาษาแม่จริงๆแล้วภาษาแม่ก็ บางทีมันก็ยังมีข้อผิดพลาดได้ใช่ไหม
ก็ผิดพลาดได้
ดังนั้นเนี่ยการที่เราผิดใช่ไหมเราก็ศึกษาจุดที่ผิดแล้วเราก็จะทำให้เติบโตได้มากขึ้นนะคะอันนี้ก็เป็นหลักในการเหมือนทำข้อสอบเก่าเหมือนกันเนาะเป็นเหตุผลว่าทำไมคนที่ทำข้อสอบเก่าอ่ะถึงได้คะแนนดีนะเป็นเพราะว่าเหมือนเขาทำข้อสอบเก่าเยอะๆอ่ะเขาศึกษาจุดที่ผิดไงว่าอ๋อเขาผิดตรงนี้ดังนั้นเนี่ยพอเจอข้อสอบจริงแล้วอ่ะเขาจะไม่ผิดซ้ำจุดเดิมนะคะดังนั้นเนี่ยการที่ เราเกิดข้อผิดพลาดอ่ะมันเป็นเรื่องที่ปกติมากๆก็ไม่ต้องกลัวนะคะอย่างแพทก็มีผิดได้เหมือนกันใช่ไหมทุกคนก็มีผิดได้นะคะ โอเคก็ฝึกทำข้อสอบเก่าเยอะๆนะสำคัญมากๆนะคะแล้วก็ มาสร้างสังคมที่เป็นมิตรต่อการเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะเย้